ฮอดเทศบาลแล้วตอนนี้ ฟากทางเบื้องซ้ายมือเนาะเพิ่นก็สิมีดอกไฟเยื้องทาง เป็นดอกไฟโซลาร์เซลล์ ทางหน้าจะมีวิววิวภูเขางามขนาดพี่น้อง เซทามวกพี่น้องป้าบานใหญ่ขนาดเลยเนาะ บ่าวสอนเคยเบิ่งแต่ในอยู่ใน Google Map เนาะ กะกะกว้างพอสมควรอยู่แต่ว่ายังบ่ได้เห็นตัวจริงมาเห็นมื้อนี้ป้าท้อ เจริญหลาย เซทามวกมันจะมี น้ำเซไหลผ่านเนาะเซทามวก วีดบ่าวสอนก็คิดว่าแม่นเทศบาลเมืองพีนยังบ่ทันแม่นเนาะอีกประมาณสิบสามกิโลเมตร หรือว่าสิบสี่กิโลเมตรนี่แหละเนาะสิฮอดเทศบาลเมืองพีน สองฟากทางก็สิมีห้างร้าน ร้านขาย เครื่องอยู่ของกินร้านขาย อะไหล่รถเนาะร้านขายเครื่องก่อสร้างเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องใช้ในครัวเรือนเนาะ อ่าโตพี่น้อง ถือว่าเจริญอีหลี ผมคิดว่าที่เจริญป่านนี้พี่น้องเซทามวก ก็มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งเนาะเพิ่นเคยแนะนำบ่าวสอน ไป <laughs> รีวิวเซทามวกให้เบิ่งแน่เนาะ น่าจะเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของเพิ่น เพราะว่าเพิ่นก็อยู่ต่างประเทศพุ่นนะเนาะ ไปแบบบ่มีแผนพี่น้องเอ้ย บ่อนใดเป็นตาเบิ่งเป็นตาท่ายละท่ายให้พี่น้องเขาได้เบิ่งได้ชมกันเนาะ ตลาดใดมีอาหารการกินหลาย ก็ถ่ายให้พี่น้องเขาได้เบิ่งได้ชมกัน ทางเข้าบ้านคำสะอี ทางเบื้องซ้ายมือ เข้าไปสิบกิโลเมตรเนาะ บ้านใหญ่อีหลีเซทาม่วงนี่ยังยาวเหยียดมาฮอดพี่พี่น้องเลย อีกจักหน่อยเนาะสิฮอดเทศบาลเมืองพีน บ่าวสอนจะพาพี่น้องแวะเบิ่ง ตลาดเมืองพีนอีกเทื่อนึงเนาะ ตอนนี้บ่าวสอนฮอดเทศบาลเมืองพีนแล้วเนาะ เมืองพีนแขวงสะหวันนะเขต ติดกับเมืองพลานไซแล้วก็ติดกับเมืองเซโปนพี่น้อง เป็นครั้งทำอิฐที่บ่าวสอนเดินทางมาฮอดเนาะ จากเมืองท่าแขกมาก็ถือว่าไกลพอสมควรเนาะ คลิปนี้บ่าวสอนจะพาพี่น้องเฮาเบิ่งบรรยากาศ ตัวเมืองเมืองพีน จักหน่อยนึงแล้วก็สิพาพี่น้องเฮาไปเลาะไปเที่ยว ตลาดแลงเมืองพีนเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งอาหารการกินอยู่ทางเมืองพีนเนาะว่าเพิ่นจะมีอย่างขายแด่เนาะ รถบรรทุกหลายพี่น้องทางเส้นนี้ เส้นทางเลขเก้า แต่นครไกรสอนหาชายแดน ลาวเวียดนาม รถบรรทุกหลายทั้งรถลาวรถเวียดรถไทย แล่นสวนสนกันไปมาต้องระมัดระวังในการขับขี่ ฮอดเทศบาลแล้วตอนนี้ ฝากทางเบื้องซ้ายมือเพิ่นก็สิมีดอกไฟเยื้องทาง เป็นดอกไฟโซลาร์เซลล์ หรือว่าดอกไฟจาก พลังงานแสงตะเวนนั่นแหละ ถือว่าเป็นเมืองที่เจริญพอสมควรเนาะนี่เมืองพีนพี่น้อง สองภาคทางก็สิมีห้างฮ้าน มีเฮือนซานบ้านซ่อง ของพ่อแม่พี่น้องชาวเมืองพีน มีปั๊มน้ำมัน โอ้ถือว่าตัวเมืองใหญ่พอสมควรนะพี่น้องเอ้ย อากาศมื้อนี้ก็ร้อนอบเอาพี่น้องเอ้ย อากาศร้อนเลย แรงๆมากก็อากาศก็เริ่มเย็น ทางหน้าจะมีวิวภูวิวภูเขางามขนาดพี่น้อง เข้ามาทางเขตเมืองพีนเมืองนองเมืองเซโปนเมืองวิระนี่ทางสะหวันนะเขตจะเริ่มมีภูได้พี่น้อง ไปทางไซภูทองไปทางเมืองจำพร บ่บ่บ่ค่อยมีภู ทั้งบ่มีเลยแหละพี่น้องเอ้ย มาโซนทางพี่ จะเริ่มมีภูเขา ยังบ่ฮู้ว่า ตลาดแรงอยู่ทางใดเนาะ จากหน่อยบ่าวซอนจะไปถามเขาเจ้าเบิ่งก่อนเนาะ เซโปนตาดไฮ เซโปนแม่นไปซื้อตาดไฮแม่น เลี้ยวขวา จะมีทางสามแยกอยู่อยู่นี่พี่น้องเลย โอ้เมืองใหญ่อีหลีเลยพี่น้องเลยเมืองพีน ทาง ซ้ายมือก็สิแม่นสำนักงานห้องการของภาครัฐเนาะ ตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่ตลาด แก้วมีไซคูนทรัพย์เนาะ ก็สิมาเลาะตลาดพี่น้องเอ้ย ตลาด เขาเจ้าขาย อาหารธรรมชาติของอยู่ของกินนะแม่นตอนเช้าเนาะ ตอนแลงบ่ได้ขายมีแต่เสื้อผ้า แล้วก็มีแต่พวก ปลานิล พวกอาหารแห้ง เสียดายพี่น้องเอ้ย เพิ่นขายตอนเช้าอาหารธรรมชาติธรรมชาติเนาะ แต่สิให้พี่น้องเฮาเบิ่งวิวทิวทัศน์เนาะตัวเมืองพีน พวกอาหารธรรมชาติเนาะ อาหารสดแม่นเพิ่นขายยามเช้า เสียดายบ่าวสอนมายามแลงเนาะเอาไว้โอกาสหน้าพี่น้อง มีเวลามีโอกาสบ่าวสอนจะพาพี่น้องมาเก็บภาพบรรยากาศให้ได้เบิ่งได้ชมกันเนาะ ทางหน้าวิวงามขนาดพี่น้องเอ้ย เป็นสายสายภูเขายาวเหยียดนะ สะท้อนแสงดาวเวนพี่น้อง หน้ามืดหน้าดำขนาดเลย จากเมืองพีนหาเซโปน ประมาณสี่สิบกว่ากิโลเมตรพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ลมแห้งขนาดเลย เอ่อวิวทงไฮทงนาพี่น้องชาวเมืองพีนเนาะ งามขนาดเลยพี่น้อง เพิ่นหากระเกี่ยวเข้าแล้ว ทางหน้ามีภูเขาโอ้งามขนาดเลยพี่น้องเลย นี่ก็เป็นคลิปภาพบรรยากาศ พาพี่น้องเฮาเลาะเบิงเทศบาล เมืองพีนแขวงสะหวันนะเขตเนาะ หมอนี้บ่าวสอนจะขอปิดคลิปไว้ซ้ำนี้ก่อน แล้วเฮาไปพบกันอยู่ที่เมืองเซโปน ขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของบ่าวสอน สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแห้งโชคมาเงินคำร่ำรวย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ ให้กำลังใจบ่าวสอนเนาะ สำหรับคลิปนี้ สบายดี